FLRAA หรือ Future Long-Range Assault Aircraft ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิวัติระยะการปฏิบัติภารกิจและประสิทธิผลของทุกการปฏิบัติ โดยมอบความคล่องตัวที่เหนือกว่า ลดเวลาหยุดทำงานและยกระดับความปลอดภัยของภารกิจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เครื่องบินรุ่นนี้มีความเร็วและระยะทำการมากกว่าระบบอาวุธปัจจุบันเป็นเท่าตัว ทำให้สามารถส่งกำลังและสนับสนุนปฏิบัติการได้ไกลขึ้นและเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งหมายความว่าแนวคิดการรุกและการย้ายกองกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในมุมมองของกองทัพบก สภาพการรบสมัยใหม่ต้องการแพลตฟอร์มที่ผสานความคล่องตัวของเฮลิคอปเตอร์กับความเร็วและระยะของเครื่องบินปีกตาย และ FLRAA ในรูปแบบ tiltrotor ของเบล วี สองร้อยแปดสิบ ต่อเมกะโวลต์ลบเจ็ดสิบห้า ตอบโจทย์นี้ด้วยการครองความเร็วครูซที่สูงกว่าฮอคแบบเดิมหลายเท่า และระยะทำการที่ขยายขึ้นจนสามารถทะลุข้อจำกัดเดิมๆได้นั่นหมายถึงการเข้าถึงพื้นที่ปฏิบัติการที่กว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว การสนับสนุนกองทัพบนพื้นดินจากอากาศอย่างต่อเนื่อง และความสามารถในการถอนกำลังหรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ในวงกว้างยิ่งขึ้น โครงสร้างทางอากาศของ FLRAA ถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทานและใช้นวัตกรรมวัสดุน้ำหนักเบา ระบบขับเคลื่อนที่ซับซ้อนช่วยให้สามารถเปลี่ยนจากโหมดแนวตั้งเป็นโหมดครูซได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์การเชื่อมต่อเครือข่ายและความสามารถด้านเซ็นเซอร์ทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการทำงานร่วมกับโดรน ระบบนำทางผ่านดาวเทียมและศูนย์บัญชาการแบบกระจายทำให้การปฏิบัติการแบบหลายแพลตฟอร์ม เป็นไปได้จริงสำหรับผู้ชมช่อง Aircraft Update สิ่งที่น่าสนใจคือ FLRAA ไม่ใช่แค่ยานพาหนะใหม่แต่เป็นองค์ประกอบเปลี่ยนเกมด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศ ความสามารถ สอง เท่า ทั้งด้านความเร็วและระยะจะขยายขอบเขตของสมรภูมิจนการเคลื่อนไหวและเวลาเป็นปัจจัยตัดสินที่สำคัญยิ่งขึ้น นอกจากนี้โครงการได้รับการผลักดันเชิงอุตสาหกรรมและการทดสอบอย่างต่อเนื่อง เบลได้แสดงโปรโตไทป์เสมือนจริงและก้าวสู่ขั้นตอนพัฒนาวิศวกรรม ขณะที่กองทัพได้มอบสัญญาและผ่านไมล์สโตน B เพื่อเดินหน้าสู่การสร้างต้นแบบจริง รวมถึงแผนการทดสอบบินที่คาดว่าจะมีในช่วงกลางทศวรรษนี้และการประจำการเบื้องต้นภายในปี สองพันสามสิบ ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นครอบคลุมทั้งภารกิจบุกยึด การอพยพการค้นหาและกู้ภัยรวมถึงการสนับสนุนปฏิบัติการในภูมิภาคห่างไกลหรือพื้นที่ที่มีการเข้าถึงยาก สำหรับผู้ติดตามของเรา FLRAA คือสัญญาณว่าอนาคตขององค์การขนส่งและการโจมตีทางอากาศกำลังก้าวไปสู่ยุคใหม่ ความเร็ว ระยะและการผสานระบบดิจิทัลจะกำหนดชัยชนะบนสนามรบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการอัปเดตต่อไปเมื่อการทดสอบและการพัฒนาก้าวหน้าไปอีกขั้น